ฮวงจุ้ยเหวินช่างสวัสดีครับ พูดถึงเรื่องพลังนะครับ พลังในธรรมชาติ พลังฮวงจุ้ยนะครับ พลังมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับ คือพลังบวกกับพลังลบนะครับ พลังบวกกับพลังลบ พลังบวกเช่นอะไร ที่เราสัมผัสได้ก็คือการคิดบวกนะครับ พลังลบก็คือการคิดลบนะครับ พลังบวกก็คือเป็นพลังที่ดี เป็นพลังที่ให้ความมงคลกับชีวิต ให้ความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตนะครับ พลังด้านลบก็คือมันจะตรงข้ามกับบวก ก็คือนำมาซึ่งความล้มเหลวความล่มจมในชีวิต ทัศนคติที่ติดลบอะไรแบบนี้ครับ การคิดลบ การน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ถ้าพูดถึงทางพุทธศาสนา พลังบวกก็คือบุญ พลังลบก็คือบาปนะครับ ความจริงเรื่องฮวงจุ้ยกับศาสนากับทุกๆศาสนามันก็หลักการเดียวกันนะครับ หลักคิดหลักอะไรแบบเดียวกันหมดแหละ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตคุณก็ต้องมีพลังบวก ในชีวิตเยอะๆนะครับ บ้านก็เหมือนกันนะครับ บ้านก็ต้องการพลังบวก พลังบวก ทางฮวงจุ้ยนะครับ ก็คือพลัง หยางนะครับ ส่วนพลังลบทางฮวงจุ้ยก็คือพลัง หยินนะครับ แยกเป็นอย่างนี้นะครับ หยางคือบวกหยินคือลบ หยางคือ แสงแดดนะครับ แสงสว่าง หยินก็คือความมืดนะครับ หยางคือ positive thinking หยินก็คือ negative thinking นะครับ การคิดบวกคิดลบอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝรั่งไม่ได้ทำฮวงจุ้ยบ้านทำไมประสบความสำเร็จ มันก็พูดถึงเรื่องพลังพวกนี้ไงใช่ไหมครับ ฝรั่งไม่ได้ทำฮวงจุ้ยบ้านทำไมประสบความสำเร็จได้ ก็เขามีพลังบวกไงเขามีพลังหยาง ฮวงจุ้ยไม่ได้เกี่ยวเรื่องบ้านอย่างเดียวนะ เกี่ยวกับเรื่องพลังในตัวคนเราด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่คิดแต่ว่า ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องบ้านความจริงไม่ใช่ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องคนด้วยนะครับ คนแล้วก็อาชีพด้วยนะครับ เนี่ยฝรั่งไม่ได้ทำบ้านไม่ได้แก้ไขบ้านตามหลักฮวงจุ้ยใช่ไหมก็ เขาก็มีพวกนี้เป็นคนคิดบวกนะครับ ถ้าคนคิดลบก็ไม่ประสบความสำเร็จ คนขยันก็คือคนบวก คนขี้เกียจก็คือคนลบอะไรอย่างเงี้ยครับ หลักการการคิดก็มีเท่านี้พลังในธรรมชาตินะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เรื่องของบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบาปนะครับ ตามหลักพุทธศาสนานะครับ แล้วถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตจะทำยังไง ก็ให้มีพลังบวกให้มีพลังหยางเยอะๆนะครับให้เป็นคนคิดบวกอย่าคิดลบนะครับ บ้านก็ต้องการพลังหยางบ้านก็ต้องการแสงสว่างบ้านอย่ามืดอย่าคลึ้มนะครับอย่าปลูกต้นไม้ชิดบ้านเกินไปบ้านต้นไม้ใหญ่นะครับในนี้หมายถึงต้นไม้ใหญ่ถ้าไม้พุ่มเตี้ยๆปลูกได้ถ้าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็อย่าปลูกชิดบ้านเกินไปเพราะมันจะทำให้ มืดร่มเงาของต้นไม้มันจะบังแสงแดดไม่ให้แสง ส่องเข้าในบ้านได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะครับ พลังหยางเป็นพลังของคนเป็นส่วนพลังหยินเนี่ยเป็นพลังของคนตายนะครับ ถ้าบ้านที่มืดครึ้มก็คือบ้านของคนตายตามภาษาของฮวงจุ้ยอยู่แล้วไม่เจริญรุ่งเรืองคุณไปสังเกตดูเถอะบ้านไหนที่มืดครึ้มตลอดนะครับ ในไฟในบ้านก็ไม่ค่อยเปิดเน้นประหยัดไฟให้ในบ้านมืดปิดผ้าม่านไว้ตลอดหน้าต่างก็ปิดอะไรพวกเนี้ย บ้านพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นฐานะทางชีวิตฐานะทางการเงินก็มีแต่ทรงกับทรุดถ้าใครเจ็บป่วยอยู่ในบ้านหยิน บ้านที่มีพลังหยินเยอะๆคุณก็จะป่วยเรื้อรังรักษาไม่หายเปลี่ยนมาแล้วกี่หมอก็ไม่หายคุณลองไปเปิดบ้านนะ เปิดไฟในบ้านทำเปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทให้ดีขึ้นนะครับ สุขภาพที่คุณแย่ๆมันก็จะดีขึ้นเองนะถ้าต้นไม้มันรกทึบคุณก็ไปตัดให้มันเตียนให้มันโล่งให้แสงส่องถึงรอบบ้านคุณอ่ะ ชีวิตคุณรอบทุกๆด้านก็จะดีขึ้นนะครับ บ้านก็ต้องให้มีกลิ่นหอมๆอย่าให้มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นไม่ดีบ้านก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพลังมงคลพลังบวก ต้องการความสะอาดต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าบ้านรกรุงรังไม่ดีนะครับไม่เจริญนะครับ ลองไปปรับแก้ตรงนี้ดูนะครับหลักฮวงจุ้ยกับหลักพระพุทธศาสนากับหลักคิดอ่ะมันหลักเดียวกันทั้งนั้นนะครับ อยากเจริญรุ่งเรืองก็ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับตามหลักพระพุทธศาสนาเลย อาชีพก็ต้องทำอาชีพที่มันเป็นอาชีพสีขาวไม่ใช่อาชีพสีดำอะไรแบบนี้ครับ ทำถูกกฎหมายกับทำผิดกฎหมาย นะหลักคิดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็ เอาพลังหยางเข้าตัวเองเยอะๆนะครับถ้าอยากล่มจมก็เอาพลังหยินเข้าตัวเองเยอะๆครับ มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ